สาธุสาธุลูกขอกราบพระบรมครูปู่ฤาษีปังกัสสปะปู่ฤาษีปะไลกโกผู้ก่อกำเนิดเจ้าแห่งเหล็กไหลบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออาราธนาองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดลูกจะขอตัดพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดให้ลงมาในพานที่รองรับด้วยน้ำผึ้งหน้าบัดเดี๋ยวนี้เทินสาธุสาธุ ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระสุริยเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวเรียกองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฝ่าฟาดให้ได้ยืนจอยลงมาณบัดนี้ด้วยเถิน ดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลมดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลม ดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลมดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลม โอมไม่ขยมบางคมเนื้อข่าวลูกจะขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงเล็กอันมีถาดทั้งสีนะมะพะทาเป็นตัวนำ ตามด้วยพระธรรมได้สร้างเป็นเนื้อเป็นนั่งโลหะสัจจัง อีลาสหกายสิทธังด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งบรมครู จงยืดย่อยลงมา นามานาโนโกโนกาโกโนอานาอากาอังอูมิอมิมาหิสุตังสูนาพุตังอาสูนาอาจิตตังพมามานิมามาอาคันจยิอาคันจยะปันตังปันตังโซทายะ จงประสิทธิเวโอแม่กยมมาคมเนื้อกาวลูกจะขออัญเชิญบูชาสมิงเล็กอันมีถาตังสีนามาปะทะเป็นตัวนำตามด้วยพระธรรมได้สร้างเป็นเนื้อเป็นนั่งโลหะสจังฮีลาสหกายสิทธังด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งบรมครูจงยืดย่อยลงมานามานาโนโกโนกาโกโนอานากาจงยืดย่อยลงมานามานาโนตัดเนื้อตัดเอ็นตัดกระดูกตัดเหล็กไหลเอหิตัดสะสะยะทันตังตังหังพุทธังขาดธัมมังขาดสังฆังขาด สังฆังขาดสังฆังขาด พุทธังขาดธัมมังขาดสังฆังขาด จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ตัดองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> โดยความแรงของกสิณไฟ โดยความแรงของเตโชกสิณที่ตัดขาดลงมา ทำให้ กสิณไฟแตกลงมา ไฟลุกไหม้ตรงบริเวณพา ตอนนี้ไฟกำลังลุกพาอยู่นะครับ จะได้เป็นเหล็กไหล เมฆพัดด้วยสององค์ เป็นวัณณะสีดำ นี่คือพญาสมิงเหล็กไหลสายฝ่าฝ่าที่ตัดขาดลงมา ตรงบริเวณพา
ลูกขออัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลทุกสายยานทุกทุกสายยานทุกทุกบารมี
แต่หลังจากที่ว่าตัดเสร็จแล้วก็ อัญเชิญ สวดอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลต่อ
ที่เสด็จลงมาที่จะเสด็จลงมาร่วมสร้างบุญบารมีกับกับแม่หญิงศักดิ์ติคมประมูลผู้นี้ ก็ขอให้เสด็จลงมาในผืนผ้าขาวที่ข้าพเจ้าได้ปูรองรับเอาไว้ด้วยเถิด โอมไม่ขยมบังคมเนื้อกาวลูกจะขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงเล็กอันมีธาตังสีนามาปะทาเป็นตัวนำตามด้วยพระธรรมและสร้างเป็นเรือเป็นนั่งโลหะสัจจังทีลาสหกายทิทังด้วยพุทธฤทธิ์แห่งบรมครูจงยืดย่อยลงมานามาปะทา นามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สุทังสู้นาปุตังอาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายานามานาโนโคโนกาโคโนอานาอากังอูมีมีไม่สุทังสู้นาปุตังอาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายา นามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สังสู้นาพุตังอาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายานามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สังสู้นาพุตังอาสู้นา นามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สังสู้นาพุตังอาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายานามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สังสู้นาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายานามานาโนโคโนกาโคโนอานากังอูมีมีไม่สังสู้นาพุตังอาสู้นาจิตตังปมามานิมามาอาคันทยิอาคันทยาปตังปตังโสทายา
หลังจากที่ได้ตัดองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฝ่า ในรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในรอบที่สองนี้ก็ได้กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหล วรรณะต่างๆตามแรงอธิษฐานจิต ของแม่หญิงศักติคมประมูล ว่าถ้ามีเหล็กไหล วรรณะชนิดใดที่ได้ร่วมมาสร้างบุญสร้างบารมีของแม่หญิงศักติก็ขอให้เสด็จลงมาปรากฏว่าก็เป็นเหล็กไหลวัชรธาตุที่ท่านได้เสด็จลงมาทั่วพื้นบริเวณถ้ำในการประกอบพิธี ก็จะเป็น เหล็กไหล เงินยวง ที่ท่านได้เสด็จลงมารวมพิธีด้วย เกิดจากการอธิษฐานจิต ของแม่หญิงศักติคมประมูล ก็จะเป็นเหล็กไหลเจ้าป่า ที่ท่านได้ เสด็จขึ้นมาจากผืนดินและตรงบริเวณผนังถ้ำ ก็จะเป็นเหล็กไหลช่อทิพย์สุริยันราชาเจ็ดสี ที่ท่านได้เสด็จออกมาจากผนังถ้ำหรือขึ้นมาจากผืนดิน ก็จะเป็นเหล็กไหลที่มีสีสัน สวยสดงดงามมาก ตาม บารมีขององค์เทพเทวดาที่ท่านได้เฝ้ารักษาเหล็กไหล ช่อทิพย์สุริยันราชาเจ็ดสี ที่ท่านได้ ขึ้นมารวมสร้างบุญสร้างบารมีกับแม่หญิงศักติก็จะเป็นเหล็กไหลเมกพัดทั้งสององค์ และก็สามองค์เป็นเหล็กไหลเมกพัดซึ่งก็เป็นเหล็กไหลวรรณะชั้นสูง มีเทพยดาชั้นสูงคอยดูแลรักษาก็จะเป็นเหล็กไหลเจ้าป่า เหล็กไหลเมกพัดทั้งสององค์นี้ที่ขึ้นมาจากพื้นดินหรือจากผนังถ้ำเหล็กไหลวรรณะสีต่างๆที่ท่านได้ขึ้นมาก็จะเป็น เป็นเทพยดาอริยเทพอริยพรหมชั้นสูงที่ท่านได้เสด็จขึ้นมารวมสร้างบุญสร้างบารมี นี่ก็เป็นเหล็กไหลช่อทิพย์สุริยราชาเจ็ดสีซึ่งจะต้อง กอมพาน เข้าไปในการ อัญเชิญท่านหรือหยิบท่านออกมาจากผนังถ้ำ แล้วก็หลังจากที่อัญเชิญท่านออกมาแล้วจะสังเกตได้ว่าเนื้อ เนื้อเหล็กไหลช่อทิพย์สุริยราชาเจ็ดสีเนี่ยจะเปล่งประกายเป็นเจ็ดสีเลย เป็นลักษณะสีสันที่สวยสดงดงามมากบ่งบอกถึงวรรณะของเทพเทวดาที่ท่านได้เฝ้าดูแลรักษาอยู่นั่นเป็นบารมีที่สูงมากๆ
การตัดพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้า ในค่ำคืนนี้ ได้ตัดเสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้สมหวังสมความปรารถนา ตามวาระจิตตามแรงอธิษฐานของผู้ตัด และหลังจากตัดพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้ากับมีดหมอเล่มนี้แล้ว ก็จะได้กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหล องค์อื่นๆต่อไปที่ท่านจะได้มาร่วมสร้างบารมี ลองไปรับชมกันครับว่าจะได้องค์ปู่พญาสมิงเหล็กชนิดไหนบ้าง เหล็กไหล เป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่เกิดจาก ธาตุดิน มีลักษณะเป็นเหล็ก จะเรียกว่าเป็นเหล็กชนิดหนึ่ง ก็ได้ แต่คุณลักษณะของเหล็กไหล ผิดแปลกแตกต่างไปจากเหล็กทั่วทั่วไป เพราะเขามี พลังในตัวเป็นเหมือนมีชีวิต และวิญญาณมีความเป็นกายสิทธิ์ในหลายๆทาง ตามแต่ละชนิดของเหล็กไหล เหล็กไหลเป็นสิ่งที่มีจริง ตามธรรมชาติมีรังสีหรือพลังงาน ที่สามารถปกป้องสิ่งที่อยู่รอบข้าง ให้พ้นจาก ภัยอันตรายได้เช่น อาวุธปืนหรือของมีคม หรือสิ่ง อะไรก็แล้วแต่ที่จะมาทำลายอันตรายต่อชีวิตเรา นั่นคือเหล็กไหล ที่เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีอยู่จริงที่ตำราเขาได้เขียนเอาไว้ นี่คือพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้า ที่ได้ตัดลงมาด้วยกสิณไฟ ตามที่ว่า ได้รับชมกันในคลิปนะครับ ความแรงของกสิณไฟเนี่ยที่ตัดลงมา ทำให้กสิณไฟเนี่ยแตกออก แล้วก็กระเด็นลงมาในผ้าขาวที่ปูรองรับเอาไว้ ทำให้ไฟลุกเลย นี่จะสังเกตได้ว่า เหล็กไหลพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าหรือโกดปีนี่จะออกเป็นสีโกดปี ปีกแมลงทับ จะมีลักษณะเนื้อของมันว่าว ถ้าได้กระสอบกระทบแสงแดดพระอาทิตย์เนี่ยก็จะออกกลายมาเป็นเจ็ดสี จะสังเกตลักษณะเนื้อของ สีเหล็กไหลได้ว่าจะเป็นลักษณะเนื้อจะเป็นชันๆในตำราเขาเขียนไว้ว่า เหล็กไหลชนิดนี้ จะมี พรหม เทพชั้นสูงคอยดูแลรักษาอยู่ ท่านก็จะมีอิทธิฤทธิ์หรือพาลานุภาพ นี่คือเป็นเหล็กไหลสายฟ้าที่ตัดด้วยกสิณไฟ ต่อไป เป็นเหล็กไหลเจ้าป่า เหล็กไหลเจ้าป่าเนี่ยเขาจะมีลักษณะ เป็นดำดาน จะยืดได้ฮอดได้เหมือนเหล็กไหลโกดปี และก็จะมีเหล็กไหล องค์อื่นๆติดอยู่ด้วย เหล็กไหลเจ้าป่า เหล็กไหลเจ้าป่าเป็นประเภท มีวรรณะสีดำนิ่น เป็นมั่นเมื่อกระสอบแสงสว่าง ผิวเขาค่อนข้างที่จะยาบไม่เนียนเหมือนเหล็กไหลโกดปี เหล็กไหลเจ้าป่านี่ชอบเล่นกับไฟ ยืดได้หดได้ เหมือนเหล็กไหลโกดปี ต่อไป มาดูเหล็กไหลเจ้าป่าอีกองค์หนึ่ง เหล็กไหลเจ้าป่าอีกองค์หนึ่งก็เหมือนกัน มีวรรณะสีดำนิ่น เป็นมั่น เมื่อกระทบแสงสว่างผิวค่อนข้างยาบ ไม่เนื่อนเหมือนเหล็กไหลโกดปี เหล็กไหลเจ้าป่าชอบเล่นกับไฟ แล้วก็ยืดยืดได้ฮอดได้เหมือนเหล็กไหลโกดปีปีกแมลงทับที่ได้ตัดลงมา จะทว่าสังเกตได้ว่าจะมีลักษณะสี เป็นสีน้ำตาลอมแดง สีน้ำตาลอมแดงอ่อนๆนี้ มักจะมีเทวดาจำพวกคนท่าน และเหล่าเพชรพญาธร เป็นผู้รักษา มีฤทธิ์อำนาจใกล้เคียงกับเหล่าพญานาคแต่มีฤทธิ์อำนาจพิเศษกว่าคือ สามารถที่จะลื่นไหลไปมาได้ สามารถที่จะกระบังกายได้ จะอยู่ในป่าดงดิบ ที่เป็นอาศัยของเราคนท่านและเพชรพญาธร มีอำนาจ ในทางด้านเมตตามหานิยม และมีความหลัก เด่นเป็นพิเศษ นี่คือเหล็กไหลเจ้าป่านะครับที่อยู่ในมือผม เหล็กไหลเจ้าป่าเนี่ยเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล สีน้ำตาลแดงเข้มอันนี้ก็จะเป็นเหล็กไหลเจ้าป่าที่เกิดขึ้น นะครับที่เสด็จลงมาสีจะดำนิ่น นะครับสีจะดำนิ่นมันเหลื่อมจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำตาลแดง ก็จะ ก็จะมีเทวดาจำพวกพญานาคดูแลรักษาอยู่จึงมีฤทธิ์อำนาจ ในทางความร้อนแรง จนมีสีสันจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลอมแดง มีฤทธิ์อำนาจในการทำลายล้างพวกอวิชชาและมนต์ดำทั้งหลาย ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดี นี่คือตามตำราที่เขาได้เขียนเอาไว้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น เหล็กไหล เงินยวง อันนี้เป็นเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงนะครับเนี่ยที่ได้กระทำพิธีอัญเชิญลงมา นี่ก็จะเป็นเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงทั้งหมดนะครับ นี่คือเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงนะครับ หรือเป็นเหล็กไหลวัชรธาตุ นี่ก็คือเป็น เหล็กไหลวัชรธาตุ ในตำราเขาเขียนไว้ว่าเหล็กไหลเงินยวงหรือสีเงินยวงหรือเหล็กไหลวัชรธาตุนี้ มีบารมีธรรมขั้นสูง มีคุณธรรมในด้านความเมตตาคงกระพันชาติแคล้วคลาดและล่องหนหายตัวได้ ชอบช่วยช่วยเหลือผู้ที่ปฏิบัติตัวอยู่ในถ้ำ หรือดลจิตดลใจให้ผู้ครอบครองตั้งมั่นอยู่ในการสร้างบุญ สร้างกุศล และตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม เหล็กไหลชนิดนี้จะชอบในอากาศที่ชื้นๆเช่นกรณีที่มีฝนตกหรือมีน้ำซึมผ่านไหลมา ลงมาภายในถ้ำเขาจะชอบนะครับแล้วก็ อัญเชิญลงมาตามวาระจิตของผู้อัญเชิญก็คือขออัญเชิญท่านได้มาร่วมสร้างบารมีบุญสร้างบารมีถ้ำกัน ท่านก็เลยลงมามากนะครับก็จะเป็นเหล็กไหลมาประมาณหก ถ้าดูจากสายตาก็เป็นสักหกเจ็ดร้อยองค์ได้นะครับ ที่เสด็จลงมา เจ้าของนะครับผู้ที่มีศรัทธานะครับส่วนใหญ่แล้วเหล็กไหล ช่อทิพย์เงินยวงหรือเหล็กไหลวัชรธาตุก็ดีนะครับ เขาจะใช้ในทางเสี่ยงทายบารมี ตามสัตยาธิฐาน เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นเป็นอภินิหารตามแรงศรัทธานะครับนี่คือในตำราที่เขาเขียนไว้ ก็คือเขาจะอยู่กับคนที่ ปฏิบัติหรือว่าถือศีลหรือว่ามีธรรมหรือว่าเป็นผู้ที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เหล็กไหลชนิดนี้ เหล็กไหลชนิดนี้จะอยู่ในรูปขันของรูปญาณ ไม่มีตัวตนของอริยเทพอริยพรหมเข้าไปอยู่อาศัยเลย แต่จะมีบารมีแห่งธรรม เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มักจะพบในการนำไปจัดสร้างเป็นพระพุทธรูปเราก็สามารถที่จะอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงนะครับหรือเหล็กไหลวัชรธาตุเนี่ยสีเงินยวงเนี่ยนำไปจัดสร้างเป็นพระพุทธรูปได้นะครับ อันนี้เขาจะมี บารมีถ้ำในตัวสูงอยู่แล้วนะครับเหล็กไหลชนิดนี้ ต่อไปนี่คือเป็นเหล็กไหลเมกะพัดนะครับหลายๆองค์อันนี้ที่ว่าตัดด้วยกสิณไฟ
ตัดด้วยกสิณไฟเนี่ยเหล็กไหลเมฆพัดนี่จะเป็นลักษณะของสีดำ ดำนิ่นแววนะครับหรือดำจะออกสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นหลายๆองค์ที่ท่านได้เสด็จลงมา อันนี้บ่งบอกว่า วรรณะสีสันหรือเนื้อของเขาเนี่ย บ่งบอกถึงองค์เทพเทวดาที่อยู่ในหลัก ที่อยู่หลักษาเล็กหรือว่าเป็น องค์เทพเทวดาที่อยู่ในขั้นของ อริยเทพอริยพรหมก็อยู่ก็คือว่าอยู่ในพรหมชั้นสูงนั่นเอง มีฤทธิ์พลานุภาพมากนะครับ แต่เหล็กไหลที่ที่มีฤทธิ์มากที่สุดก็คือจะเป็นเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงและเหล็กไหลวัชรธาตุที่เหลือก็จะเป็นเหล็กไหล โกดปีนะครับโกดปี ปีกแมลงทับหรือเหล็กไหลสายฟ้าที่ตัดขาดลงมานะครับ แล้วก็ ไล่ตามลงมาก็เป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับเหล็กไหลเจ้าป่าที่ ที่ได้เสด็จลงลงไล่ลงมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของเหล็กไหล ช่อทิพย์เงินช่อทิพย์ สุริยันราชาเจ็ดสีนะครับ ถ้าว่าจะสังเกตได้ว่าเนื้อของเหล็กไหล ช่อทิพย์สุริยันราชาเจ็ดสีนี้ จะเป็นลักษณะของการล้อมถาด หรือการสวด การล้อมถาดการตั้งถาด การใช้เตโชกสิณในการล้อมถาด หรือตั้งถาดตัดถาดออกมาเนื้อเขาจะเป็นลักษณะชันๆจะสังเกตได้ว่าเนื้อเขาเนี่ย จะเหมือนโดนความร้อนทุกเผาลงมานะครับเมื่อความร้อนนั้นทุกเผาลงมา เขาก็จับ เมื่อท่านเสด็จลงมาแล้วเนี่ย เมื่อเจออากาศภายนอกอากาศภายนอกซึ่งเย็นอยู่แล้วเนี่ย ก็จะจับตัวเป็นของแข็ง เนื้อก็จะเป็นลักษณะเป็นชันๆเป็นการก่อตัวขึ้น ของถาด กายสิทธิ์ ของเหล็กไหลจะเป็นลักษณะของการก่อตัวขึ้นลักษณะสีของเขาจะลักษณะออก คล้ายๆเป็นเจ็ดสี ซึ่งบ่งบอกว่าวัณณะสีสันต่างๆเนี่ย ที่เขาได้ออกมาเนี่ยเป็นลักษณะของเจ็ดสี หรือเป็นสีทองก็ดีดิ บ่งบอกถึง เทพเทวดา ที่ท่านได้รักษาเหล็กอยู่นั้นเป็นเทพเทวดา อริยเทพอริยพรหมชั้นสูงนะครับ ก็เป็นเหล็กไหลชั้นสูงเหมือนกัน นะครับ กว่าทุกๆองค์กว่า แต่ว่าก็จะน้อยกว่าเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงหรือเหล็กไหลวัชรธาตุ นะครับองค์นี้ก็เป็นเหล็กไหลสุริยราชาเจ็ดสีตามวาระจิตของผู้อัญเชิญที่จะได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกัน
ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ว่าในคลิปเขาจะออกมานะครับ ตามใต้ดินที่พุดขึ้นมานะครับจากดินพุดขึ้นมาจากดิน แล้วก็อยู่ตามผนังถ้ำต่างๆนะครับในการกระทำพิธีอัญเชิญนอกจากเป็นเหล็กไหลวัชรธาตุหรือพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าที่ตัดลงมานะครับ เสด็จลงมาในพื้นผ้าขาวที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมนะครับท่านก็เสด็จลงมาในพื้นผ้าขาวด้วยแล้วก็ ที่ เสด็จขึ้นมาจากพื้นดิน นะครับจากผนังถ้ำท่านก็เสด็จออกมาด้วย ก็บ่งบอกว่า องค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหล หรือธาตุกายสิทธิ์ที่มีอยู่จริงเนี่ย ตามวาระจิตของผู้ศรัทธาของผู้อัญเชิญเนี่ยเขาต้องการที่จะ รวมเดินทางไปสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน ซึ่งตามตำนานหรือประวัติ ที่นฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ใน อี พี ห้า ที่ได้ทำคลิปไปท่านผู้ชมได้แล้วก็คือตามประวัติตรงนั้นเลยนะครับ สำหรับคืนนี้ การประกอบพิธี ตัดพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้า ก็ได้เสร็จสิ้นพิธีกันเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆได้ติดตามนฤกรเหล็กไหล เล่าประสบการณ์ใน อี พี หก ที่จะท้ายทำคลิป ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน และก็ฝากติดตาม คลิปนฤกรเล่าประสบการณ์ในคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้ นฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ได้มารับชมคลิปนฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ นฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ถ้ามีสาระสำคัญดีๆเกี่ยวกับเหล็กไหลหรือมีความรู้ดีๆจะท้ายทำคลิปหรือจะมาเราให้เพื่อนๆได้ มีความรู้มีความเข้าใจ ใน วิชาเหล็กไหลได้มากขึ้น สำหรับวันนี้นฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ขอจบเพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ